สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้าทารอทนายนายค่ะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้าทารอทนายนายนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอและก็แม่หมอต้าด้วย ส่วนใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเราเป็นชื่อเดียวกันจ้า เดี๋ยวเรามาทำนายภาพรวมนะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นแบบไพ่กันเลยนะคะ เริ่มเลยจ้า ลัคนาราศีพิจิกนะคะ <coughs> หลังจากวันที่เก้าอ่าหลังจากวันที่ เก้า สิงหานะคะ ดาวประจำตัวดาวอังคารย้ายมาจากภพอรินะคะ เข้าสู่ปัตตนิปัญหาต่างๆ ในเรื่องของอุปสรรค เรื่องครอบครัวอะไรแบบนี้ก็จะเบาบางลงนะคะ แล้วก็ชาวพิจิกเองเนี่ยจะค่อนข้างจะสนใจกับเรื่องของความรักเป็นพิเศษ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกับคนรักหรือเรื่องของหุ้นส่วนในงานด้วยนะคะ เพราะดาวอังคารส่งแรงเอื้อมถึงดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมานะคะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ไปต้องระวังปัญหาในเรื่องความรัก การทะเลาะถกเถียงการมีหุ้นส่วนทัศนคติความคิดเห็นอะไรที่ไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ แล้วก็คุณเองก็จะสนใจแต่ในเรื่องของความรักเป็นหลักนะคะ แต่บอกก่อนเลยว่าโชคเรื่องการเงินดีมากๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวพุธย้ายนะคะ คือวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เข้าสู่เรือนลาภะนะคะ แล้วก็เล็งดาวกระดุมพระปุตตะ จะมีรายได้ใหม่ๆ หรือมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินเข้ามานั่นเองนะคะ รวมถึงเรื่องของการงานก็รุ่งโรจน์โชติช่วงด้วยนะคะ เงินดี งานดี มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะปรับเงินเดือนให้ ให้โบนัสได้ค่าคอม หรือผลงานนั้นเข้าตากรรมการนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาต่อ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกเพ่งเล็งจุกจิกจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คนในที่ทำงาน โดยเฉพาะคนที่มีอาวุโสหรืออำนาจเหนือเราถึงแม้เขาจะอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรา แต่อีกในหนึ่งเขาก็บงการควบคุมจุกจิกจู้จี้ชีวิตเราไปด้วยนะคะ ระวังพลาดกับเรื่องง่ายๆ อย่างเช่นการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบต้องระมัดระวังและรวมถึงสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของช่วงหลัง อาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาหรือความประมาทพลาดพลั้งนั่นเองค่ะ และในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ การงานของชาวราศีพิจิก ดาวการงานนั้นดีมาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ช่วงนั้นดาวการงานเข้าสู่พระ และในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวการงานจะย้ายเข้าสู่เรือนกรรมาได้ตำแหน่งเกษตร ถือว่างานนั้นดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะคะ การงานยังถือว่าดีอยู่เนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตามีเกณฑ์ที่จะ ร่วมมือทำงานอะไรกันเป็นทีมนะคะ งานประจำเนี่ยถือได้ว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวเนาะ แต่มันจะต้องมีในเรื่องของการพลิกแพลงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของคนที่เราทำงานด้วยอาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนหรือทีมงาน เพราะดาวอังคารส่งแรงเอื้อมถึงดาวอาทิตย์นะคะ มันยังมีความเหนื่อย ความต้องบู๊ ต้องลุย ต้องแก้ไขหรือพลิกแพลงสถานการณ์ในงานอยู่นะคะ แล้วก็ ระมัดระวังเรื่องของ อุบัติเหตุในที่ทำงานด้วยนะคะ งานค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ล้นมือเลยทีเดียวโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาเป็นต้นไป งานเอกสารมีการเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับงานเพิ่มเติมนะคะ ใครที่ตกงานอยู่ มีเกณฑ์จะได้งานหลังจากวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าธุรกิจออนไลน์นะคะ ก็ถือว่าดีมากๆ งานกลุ่มราชการอาหารเครื่องดื่มของกินหรือเกี่ยวข้องกับพนักงานออฟฟิศก็ถือว่าดีนะคะ แต่ต้องระวังเนาะในเรื่องของการผิดกฎผิดระเบียบ ถูกใบสั่งถูกติงถูกติในเรื่องของงานเนาะ แต่ดาวการงานมันแข็งแรง ถึงแม้จะเหนื่อย ถึงแม้จะถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย แต่โดยรวมแล้วการงานยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนคนที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในเดือนนี้การงานจะมีความมั่นคงหลังจากวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ ให้หาโอกาสไหว้เจ้าที่เจ้าทางในที่อ่าในเคหสถานหน้าร้านของเรา แล้วก็มันมีดวงที่ผู้หลักผู้ใหญ่กัลยาณมิตรจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของงานด้วย แต่งานนั้นต้องมีการพลิกแพลงแก้ไขปัญหาอยู่เยอะนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารหรือสลิปการโอน ถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับออนไลน์ระวังพวกสลิปปลอม การถูกเก็บถูกทวงภาษีย้อนหลัง หรืองานอะไรที่ไม่ค่อยจะถูกต้องตามกฎอ่ากฎหมายประเพณีนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกนะคะ แต่คุณเองต้องระวังเรื่องเอกสารมากๆเลยนะคะ ทำธุรกรรมทางการเงิน หรือปัญหาในเรื่องของการกู้ยืมสินเชื่อต่างๆ โดยเฉพาะคนที่ทำออนไลน์ก็ต้องระวังสลิปปลอมด้วยนะ ช่วงนี้กำลังระบาดอยู่นะคะ แต่ภาพรวมการงานถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ และต่อมาในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เอาเราเอาการเงินกันก่อนดีกว่า การเงินของชาวราศีพิจิกนะคะ คือดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในราศีมีนตลอดหนึ่งปีนี้นะคะ ถือว่าการเงินยังมีโอกาสหรือช่องทางใหม่ๆเข้ามา ถึงแม้ว่าดาวการเงินจะเดินถอยหลังไปบ้างนะคะ แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหา รับรองว่าชาวราศีพิจิกจะมีโชคลาภและช่องทางการเงินใหม่ๆเข้ามาแน่นอน เพราะดาวพุธนั้นเข้าสู่เรือนลาภะแล้วก็เล็งดาวกระดุมพระด้วยนะคะ บางทีอาจจะมาจากเรื่องของรายได้ใหม่ๆ การทำกิจกรรมใหม่ๆ คือราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่ควรหารายได้เสริมช่องทางเสริม เกี่ยวกับเรื่องของการสอนการเรียนเกี่ยวกับเด็กหรือธุรกิจอะไรใหม่ๆที่คุณถนัดก็ได้นะคะ การเงินยังเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีช่องทางแล้วก็โชคลาภเข้ามาด้วยเนาะแต่ต้องระวังการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของภาษีสังคม การถูกหยิบยืม หรือถ้าคุณเดือดร้อนในเรื่องของการเงินก็สามารถที่จะหยิบยืมคนอื่นได้นะคะ แล้วก็ยังเสียเงินไปกับเรื่องของค่าประกันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ อุบัติเหตุ หรือเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย แล้วก็เสียเงินไปกับเรื่องของพวกสุนัขหมาแมวสัตว์เลี้ยง หรือการเดินทางท่องเที่ยวอยู่ทั้งเดือน แต่โดยรวมแล้ว การเงินก็ยังมีโชคลาภใหม่ๆที่เข้ามาให้ชาวพิจิกได้ชื่นใจอย่างแน่นอนค่ะ และความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักชาวพิจิกที่มีคู่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ ดาวอังคารที่ย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่เก้าเล็งปัตตานีนะคะ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรักเป็นพิเศษ อาจจะสนใจคนรัก หรือต้องไปไหนมาไหนกับคนรักบ่อยๆนะคะสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่แต่ดาวอังคารที่เล็งรัก ต้องระมัดระวังเรื่องของอริศัตรูแฟนอาจจะเอาปัญหามาให้การทะเลาะถกเถียงเรื่องของอารมณ์ ปัญหาลิ้นกับฟันด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีเกณฑ์ทำงานร่วมกันกับคนรัก หรือทะเลาะขัดแย้งกับแฟนในเรื่องของงาน เพราะดาวอังคารส่งแรงเอื้อมถึงดาวอาทิตย์นะคะ บางทีอาจจะผิดใจกันเพราะว่าทำงานร่วมกัน หรือบางคนอาจจะทำงานจนไม่มีเวลาให้แฟนตรงนี้ก็อาจจะต้องเมเนจให้ดีโดยเฉพาะคนที่ทำงานร่วมกับแฟนหรือคนรักนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการเกิดรักซ้อนด้วยแต่ดาวปัตตานีเนี่ย ไปบอกผลสุภะแปลว่าสุภะแปลว่าความสำเร็จ การอุ้มชูช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีแฟนอายุมากกว่า ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แฟนจะนำความสำเร็จ แฟนจะช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ โดยรวมแล้วภาพรวมของความรักยังถือว่าดี แต่ดาวมฤตยูนะคะที่เข้ามาเล็งในเรื่องของปัตตานีเนี่ย คุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบความรักใหม่ๆ อาจจะเปลี่ยนห้องนอน เปลี่ยนที่อยู่ มีความรักที่ไม่ต้องเปิดเผย เปิดตัวมาก ไม่ต้องโพสต์ลงโซเชียลมาก คบกันเงียบๆ ไม่เปิดเผยเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ต้องอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือพูดคุยกันถึงวิธีการคบกัน กฎระเบียบต่างๆ ข้อตกลงต่างๆใหม่นะคะ มันเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าโพสต์ลงโซเชียลหรืออย่าออกสื่อมาก จะทำให้ความรักของคุณนั้นประคับประคองกันไปได้ยาวนานค่ะ และความรักของชาวราศีพิจิกที่โสดนะคะ ในเดือนนี้ถือว่ามีข่าวดีตั้งแต่ วันที่แปดสิงหาคมนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามา มีโอกาสพบรักกับคนที่หล่อสวยรวยฐานะดีหน้าที่การงานดีมีชาติตระกูล มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ถือได้ว่ามีแฟนหล่อสวยหน้าตาดีแล้วก็รวยทรัพย์ด้วยนะ แต่ดาวอังคารที่เล็งรักเนี่ยมันเหมือนกับคุณจะมีศัตรูคู่แข่งกว่าจะได้ต้องแย่งชิง หรือคนคนนั้นเขาอาจจะมีคนมาจีบเยอะ เราอาจจะไปชอบคนที่แบบเป็นดาวมหาลัย ดาวคณะมีความโดดเด่นอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการ สู้แย่งชิงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันเรามาระวังในเรื่องของการเงินบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของฐานะ ความไม่เท่าเทียมกัน หรือเรื่องของอุปสรรคอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ก็เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักของคุณด้วยเนาะในระยะยาวอาจจะต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ดาวมฤตยูที่เล็งปัตตานีเนี่ยมันหมายถึงความรักทางไกลความรักทางโซเชียลความรักที่มาแบบแปลกๆไม่แน่ไม่นอนยังเอาแน่เอานอนในความสัมพันธ์ไม่ได้มีคนเข้ามาเยอะก็จริงแต่คนนั้นอาจจะเจ้าชู้คนนั้นอาจจะคุยกับคนอื่นเยอะคนนั้นอาจจะมีอะไรที่ไม่เหมาะไม่แมทกับคุณเช่นฐานะหน้าที่การงานทัศนคติสังคมไลฟ์สไตล์อันนี้อาจจะต้องดูกันในระยะยาวนะคะ และเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะคุณจะมีโชคจากเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือวิญญาณบรรพบุรุษนั่นเองนะคะในครอบครัวบางทีอาจจะไปเตยโลงอ่าหรือฝันเห็นบรรพบุรุษนะคะหรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาเขาอาจจะมาให้โชคให้ลาภหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรณะลาภะมรดกเก่าๆเงินเก่าๆเงินตกเบิกเงินคงค้างแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหารายได้ใหม่ๆก็ถือว่าเป็นโชคลาภเรียกได้ว่ามาจากสมองสองมือการกระทำหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกเงินตกค้างเงินตกเบิกประมาณนี้ค่ะ สุขภาพของชาวราศีพิจิกนะคะในเดือนนี้สุขภาพยังถือว่าดีอยู่แต่ระมัดระวังอุบัติเหตุจากที่ทำงานด้วยนะคะอังคารส่งแรงเอื้อมถึงอาทิตย์เนาะอุบัติเหตุแล้วก็ดาวอังคารเล็งรักด้วยนะคะให้ไปแก้เคล็ดด้วยการทำฟันขูดหินปูนบริจาคเลือดหรือเป็นผู้หญิงก็อาจจะไปทำศัลยกรรมฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมให้มันมีเกณฑ์เลือดตกยางออกนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือได้ว่าสุขภาพยังเป็นไปในทิศทางที่ดีระวังเรื่องของอาการปวดเมื่อยหรือภูมิแพ้ต่างๆเล็กน้อยค่ะ และวิธีการเสริมดวงของชาวราศีพิจิกนะคะสุขภาพ ในช่วงเดือนนี้ใจร้อนนิดนึงนะคะแล้วก็สุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของกล้ามเนื้อการนอนไม่หลับภาระเรื่องของงานที่หนักอึ้งนะคะให้คุณไปแก้เคล็ดด้วยการย้ายที่นอนเปลี่ยนทิศทางในการนอนใหม่เปลี่ยนฟูกที่นอนใหม่หรือจัดเกี่ยวกับเรื่องของโต๊ะทำงานนะคะใหม่อาจจะหันย้ายไปในทิศทางใหม่แล้วก็ให้มันมีแสงสว่างเข้ามานะคะเพราะดาวอาทิตย์คือดาวการงานให้โต๊ะทำงานมีแสงไฟแสงสว่างนะคะมันจะช่วยเสริมดวงให้เรื่องของหน้าที่การงานนั้นมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็เสริมในเรื่องของสุขภาพด้วยที่ห้องพยายามเปิดม่านให้สว่างหรือมีหลอดไฟแสงไฟอะไรแบบนี้นะคะมันจะช่วยเพิ่มพลังทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรงขึ้นแล้วก็หน้าที่การงานก็มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งเดือนเลยจ้า เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ด้วยนะคะและใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ